ที่แล้วนะครับ เข้าสองห้านะครับหลวงปู่ให้มาแค่สองชุดนะครับ
แต่ว่าฝันว่าไปคลอดลูกน่ะ เที่ยเดียวสองคน
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวของหลวงปู่วัดป่ามาฝากนะครับ ผมสำหรับ วันศุกร์ที่แล้วนะครับ เข้าสองห้านะครับหลวงปู่ให้มาแค่สองชุดนะครับ ของหลวงพ่อว่าเขาเข่าของหลวงปู่นะครับ ผมมื้อนี้แอดกลับไปรอบเช้านะครับพอดีหลวงปู่ลงอุโปนะครับ แล้วก็ ไปล่ออีกนะครับ ช่วงบ่ายเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆหมาดๆนี่เลยนะครับ ผมได้สามตัวได้ถ้ากลับก็จะเป็นสามกลับนะครับ ผมสามจานนั่นแหละ นะครับ ผมอาสำหรับแนวทางนะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่พร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยนะครับ ผมเตรียมพร้อม เตรียมปากกา เตรียมสมุดจดนะครับ ผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับ ผม สำหรับ แนวทางตำลาวนะครับผมไม่ใช่เลขฝันนะครับ เป็นแนวทางหลวงปู่จะสวดมนต์นะครับหลวงปู่จะสวดมนต์สวดมนต์อธิษฐานขอนะครับ มีคำบอกคำจากขอเสร็จจุดธูปเสียงทายออกมาเป็นแนวทางนะครับอันนี้ เอฟ ซี ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมหลังจากคลิปนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะลงคลิปของ
เขียนอะไรเอาเอาเอา
ของของของผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ของหนุ่มล่าฝันนะครับ ได้มาสามตัวแน่นอนนะครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับฝันแบบนี้ เป็นนิมิตที่ดีจะได้โชคไงนะครับ ผมอ่ะไม่ต้องว่าไปทางอื่นนะครับ เอาแนวทางตำลาวกันนะครับ พร้อมหรือยังครับ ผมพร้อมแล้วเตรียมปากกา จดแล้วก็มีของน้องข้าวปั้นด้วย น้องข้าวปั้นมีสองตัวชุดเดียวนะครับ บอกตอนเย็นนะครับ ถ้าลงทันก็ ขอให้ได้โชคกันนะครับ ผม อู้ลมแห้งนะครับ สำหรับที่หลวงปู่ให้มาก็คือ หนึ่ง หนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับสำหรับหลวงปู่หรือว่าปู่วัดป่านี่สุดยอดเลยครับผมถ้าตามตลอดนี่ก็คือว่า แม่นนะครับหลวงปู่มันก็ให้มาชุดเดียวนะครับน่าติดตามและน่าลุ้นด้วยนะครับผม นะครับชุดเดียวนะครับน่าลงทุนน่าชอบน่า ขึ้นมากกันละมันมีหน่อยนะครับผมได้คือได้เลยไปเลยนะบ่ได้ก็คือหน่อยๆหางหน่อยๆชุดนะครับสำหรับตำลาว นะครับแอดได้มากก็คือ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ของแอดไม่นี่ก็เดี๋ยวต้องถาม ของน้องข้าวปั้นสองเจ็ดนะครับเดี๋ยวแอดจะลืมน้องข้าวปั้นให้สองเจ็ดเลิกโรงเรียนน้องบอกเลยสองเจ็ดตอนเย็นนะอ่ะสวัสดีครับ
อย่าเป้า
อ่ะสวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้เจอหน้านานนะครับบ่ได้เห็นหน้าน้องเขาปั่นโดนเลย เอฟ ซี ว่าลงคลิปให้หน่อยนะว่าลงให้จะเคลียร์ เอฟ ซี ว่า เอ้าผู้นึงก็อยากสวัสดีมาเร็วมามา
สวัสดีด้วยนะ
เอาให้ครบ
ไม่ครบ
มามามา มา
เรียน ไป
อ่ะ
ไม่ครบ
โอ้ยนะ
ไป ที่เขียนกัน
เอา เอานะ ทำยังไง เห็น เอฟ ซี เลยยังไหน
จ้าจ้ะ
จ้ายังไหน สวัสดีจ้า เอาไปทำนี่ละพอ
มาวันนี้ปันมาไม่ดิ้นมา
ไป พอแล้วไปบ้านนี่ไปเหตุการณ์บ้าน
ปะ
เอาน้องเข้าบ้านให้สองเจ็ดนะครับแล้วก็
เอาปันเอาถึงเหตุการณ์มาก่อนแล้วมาไปไหนละนะ
แอดไหม มีตำล่าว่าเมื่อนี่
มีแต่ฝันมือซื้อ
อ๋อมีแต่ฝัน
จ้า
ฝันว่างไหนบ่อยฟังไหนมะ ถามแป๋วด้วยครับผมสำหรับแอดไมค์เพราะน่าได้บอกเป็น
ว่าใส่แว่นตาคือผู้ถามว่าใส่
อ่ะคือคือเอาหวัดดีหวัดดีฝันว่าไงแอดใหม่ว่าให้ฟังเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าโอ้ยไปจ้าไกลๆจ้าอยู่นี่บ่มีใครเห็นดอก
อ่า มา อ่ะ
<laughs> เอฟซีบ่เห็นเด้
สวัสดีจ้า
อ่ะอ่ะจ้าว่านี่เอา
จ้าแม่พี่พี่พี่แม่แม่เอฟซีพี่
พี่พี่เยอะพี่เยอะพี่เยอะพี่เอาเอา
สวัสดีจ้า
ฝันว่าไงเอาเร็วเร็วเร็วมันจิว่าท่าน
ฝันว่า หลานว่ามีลูก
อืม
แมันบ่ ลูกผู้หนึ่งอ่ะออกแล้ว บัดอีอยู่อยู่ในท้องนี่ บัดนี้นี่เพิ่นก็บอกว่าให้ไปรอคลอดเด้อว่าซั่น
อืม
ทั้งๆที่ว่าเด็กน้อยหัวก็ออกเด้
อ๋อ
ลูกคนแรกน่ะหัวก็ออก
สุกที่สอง
ลูกคนที่สองนี่กำลังตั้งท้อง ตั้งท้องสิไปคลอด
อ๋อ
บัดที่นี่เพิ่นเลยบอกว่าเจ้าจะคลอดเองหรือว่า สิพาออกแม่นบ่
อ่า
นี่ล่ะเลยบอกว่าเราจะออกเองดอก เพราะว่ามีลินน่ะมันได้พาออกแล้วแม่นบ่ก็เลยบอกว่า
อ่า
จะออกเองหัดออกเองได้ก็ออกเองในวางสิล่ะ
อ่า
บัดที่นี่แอดการ์ก็เลยมาบอกว่า ให้พาออก
อืม
พาออกได้แล้วบัดนี้แอดการ์แอดการ์ก็เลยบอกว่ามาสิพาไปเซ็นสัญญาพาออกพะนางสิล่ะ
อืม
แต่ว่าหลาบ่รู้ดอกว่าตัวเลขและแนวทางมันตัวใดแต่ว่าฝันว่าไปคลอดลูกน่ะ เที่ยเดียวสองคน
อ๋อพ่อเจ๊เดียวสองคน
จ้ะ
คนแรกออกแล้วคนที่สองยังสิได้ไปพาออกอีก
จ้ะ
อืมอายุจักจักขวบจักปีจักเดือนแล้วนี่
ลาบอก ลายี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีโอ้ไปรัฐบาลไทยนี่งามเลยเด้นี่สองห้านี่ สองห้านะครับเด็กน้อยสองคนเอาให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทาง นะครับอันได้เป็นโตนะครับ
แม่ได้แม่แล้ว
ถ้าแอดใหม่ฝันได้เป็นตัวเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับเอฟ
ขวบหน้าปว
ซี ก็ถามมาหลายตามเล่าแอดใหม่เป็นจังใดมาจังใด
หมอเรียน
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้องลื่นนะไปเอาน้อง หาน้องเด้อแอดไหม น้องสี่หมื่น น้องสี่หมื่นน้องสี่หมื่น
น้องลีนจ้าน้องลีน่
อาได้มาแล้วแอดใหม่ก็ได้น้องครับปั้นก็ได้ได้ครบจบเลยนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับไม่ต้องเอา หลายรอบนะครับผม เดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวจิมาสรุปให้รอบสุดท้ายท้ายคลิปนะครับของแอดใหม่นี่คือให้ เอฟ ซี แปลเอาก่อนนะครับถ้าฝันได้เป็นตัวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ นะครับ แล้วก็ของน้องข้าวปั้นนะครับน้องข้าวปั้นให้สองเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลย กันลืม เอฟ ซี แคปได้เลยนะครับน้องข้าวปั้นให้สองเจ็ดนะครับ
สีขาว
แล้วก็ปู่วัดป่านะครับปู่วัดป่านี่ให้มาหนึ่งหนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหก สำหรับพ่อผู้ใหญ่นะครับมื้อนี้ไปหามื้อเช้านี่บ่เห็นโทรไปแล้วติดบ่รับนะครับไปอีกรอบตอนบ่ายบ่ทันได้เห็นกันเลยนะครับผม ตอนนี้ไปเห็นแล้วพ่อมันกำลังตั้งเสา ตั้งเสาขึ้นกำลังขึ้นโค้ง นะครับก็มี เอฟ ซี ฝากมาทำบุญกับพ่อผู้ใหญ่นะครับเข้าบัญชีของพ่อผู้ใหญ่นี้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมฝากไปให้พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ก็จะได้ทำได้สร้างขึ้นเลยนะครับผมของแอดจักแอดสิไปทางใดเนี่ยนะครับผมบางทีก็ไปเจอกันบางทีก็ไปไม่เจอนะครับถ้าไปถ้าไปเจอก็จะได้ให้นะครับก็จะได้มอบให้พ่อผู้ใหญ่นะครับผมสำหรับของแอดกะ แนวทางนะครับแนวทางของแอดคือรัฐบาลไทยก็คือสอง ห้าหนึ่ง นะครับสองห้าหนึ่งนะครับชุดเดียวไปเลยนะครับสองตัวก็ค่อยตัดเอาเด้อครับเด้อนะครับค่อยตัดเอาแต่ตัวที่แอดซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะก็คือ
ไปเคลียร์การบ้านให้เสร็จไปถอดเสื้อผ้าด้วย มือเรียบร้อยด้วย
ห้าหนึ่ง นะครับห้าหนึ่ง
ของการบ้าน
นะครับผมห้าหนึ่งชุดเดียวกันไปเลยนะครับตอนเย็นนะครับตอนเย็นใครรอของ ปู่เอ้ยใครรอของ หนุ่มล่าฝันนะครับใครรอของหนุ่มล่าฝันพิมพ์รอไว้เลยนะครับถ่ารอไว้เลยเดี๋ยวไม่เกินหกโมงเย็นเดี๋ยวลงคลิปให้แน่นอน
แม่บอกว่า
ได้มาแล้วสามตัวนะครับได้แท้แน่นอนสามโต นะครับเพิ่มหลักร้อยนะครับคุณพ่อจะให้หลักร้อยมาเอาไปใส่ศูนย์หก
เห็นบ่บัดนี้แม่เปียกบ่บัด
นะครับที่เป็นตัวใดเดี๋ยวลุ้นนำกันนะครับวันนี้ก็จะได้ซื้อของไปมอบให้กับ คุณพ่อด้วยนะครับผมให้กับคุณพ่อนำนะครับก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวของคุณพ่อล่ะก็จะมีพวกผงซักผ้าเพื่อบูยาสีฟันแปรงสีฟัน
น่ะเห็นบ่แห้งเปียกเห็นแห้งเปียก
นะครับ ของใส่เนี่ยแหละนะครับที่จำเป็นนะครับไปมอบกับ
ไปเสียดมือออก
คุณพ่อหรือว่าผู้ป่วยติดเตียง นะครับกับโมทนาบุญนำกับรับ เอฟ ซี ที ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับผม ก็ได้ไปซอยคุณพ่อนะครับผม
อยากไปขี่อยาก
เอาสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถอดเสื้อผ้า